ฮัลโหลครับ
Come back come back
ฮัลโหล เสียงหายแตกหรือยังอ่ะเสียงหายแตกหรือยัง เสียงหายแตกหรือยังบอกด้วย
ว่าไงที่รักทุกคน
โอเคได้แล้วเหรอ
โอเค
โอ้ยเมื่อกี้มันเป็นอะไรเนี่ยแล้วก็ฟังเสียงแตก
เราก็ปล่อย
งั้นเราบอกใหม่เลยบอกใหม่เลย
ก็คืองานแฟนมีตนะครับเมื่อกี้เพิ่งแบบซ้อมกันเสร็จเลยแล้วก็วันนี้พี่ไต่ต้องกลับมอเนาะ ไม่มีใครไปส่งก็เลยนี่อาสาไปส่งเลยครับเพราะว่าขับรถมาตอนแรก ธรรมดาคนเขาส่งกันใช่ไหม ธรรมดาเปล่า ตอบ
ธรรมดาธรรมดา
นี่ต้องให้ดูต้องให้ดู
ไปดูเหรอมองทางไปมองทาง
<laughs> ถูกไม่ได้เลย
<laughs> ใช
ยัง
่ โอ้มีข่าวดีครับเห็นหรือเปล่า
ไม่เห็นครับแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยอ่าน
โอเคมีข่าวดีครับ ก็ อย่าลืมไปซื้อบัตรกันได้นะครับ
ใช่
แล้วก็ไปซื้อของชำร่วยเหรอมีคำอะไรที่ดีกว่านี้
มีคำเชื่อ
เป็นของแบบว่า Official Goods ครับ เป็นเสื้อแล้วก็ที่ติดโทรศัพท์สติกเกอร์แล้วก็ปฏิทินครับไปซื้อกันได้ ก็จริงๆเราอยากเห็นทุกคนใส่เสื้อมางานมีตมากๆ
เป็น ใช่ pre-order กันเยอะๆครับแล้วก็ใครยังไม่ได้ซื้อบัตรตอนนี้ยังซื้อทัน Ticketmelon ใช่ไหม
ใช่ครับ Ticketmelon แล้วก็
ใช่
search ไปเลยว่า โอว่าดีแต่ก็โอเคก็ขึ้นเลยครับพิมพ์ว่าโอโอคำเดียวก็ขึ้นเลยครับ
ใช่
เลโอคำเดียวได้ เดี๋ยวจะซื้อฮะขอบคุณครับของที่ระลึกเออใช่
ใช่ของที่ระลึกทำไมเราคิดไม่ได้
ขอบคุณมากเลยฮะ เก่งจริงๆสุดยอดของชำร่วยมาตั้งนาน ของที่ระลึกครับ
ของที่ระลึก
ใช่ซื้อของที่ระลึกกันได้นะ
gift shop อะไรอย่างงี้
เขาถามว่าเอาเวสไปทิ้งไว้ไหน
อ่ะ อ๋อ <laughs> เดี๋ยวทิ้งยอดทิ้งไปแล้ว
ซื้อของกู ซื้อครบเซ็ตแถมคนออกแบบไหมครับ เอ
แถมคนออกแบบไหมครับ
อ ได้เจอครับถ้าซื้อครบเซ็ตก็ได้เจอไงเราได้เจอในงานมีตไง
อ่า ใช่อย่าลืมที่ อยากจะย้ำอีกสักครั้งให้เธอฟังฉัน
นะ
อีกสักครั้งฉันอยากจะย้ำ อยากจะย้ำจนเธอนั้นมั่นใจ งงอะดิ พี่ไหลรู้ป่ะนี่ไม่งงชัวร์คืออะไรเมื่อกี้เราพูดคืออะไร
เพลงไง
อ่า
ย้ำไงย้
ย้ำอีกสักครั้งให้เธอฟังฉันอยากจะย้ำสักอีกแนวสักอย่างอ่ะ
ำครับของชำร่วยคืองานแต่งอ๋อเหรอ
นั้นใจฉันลอย
ขอโทษขอโทษ
นะ มีแต่
เหนื่อยไหมครับวันนี้เหนื่อยไหม
เท่าไร วันนี้ไม่ค่อยเหนื่อยครับเพราะว่ามีกำลังใจน่ารักน่ารักจากแฟนคลับเนี่ย เวลามาไลฟ์ก็จะแบบ รู้สึกดีหน่อยๆเพราะว่า ได้คุยกับแฟนคลับแล้วแฟนคลับก็ให้กำลังใจตลอดเลยน่ารักมากนะ
อ่าใช่ เทิบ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 
คอมเมนต์ว่าไง
เขาบอกว่า
คอมเมนต์ปั่นๆเลย
คอมเมนต์ปั่นๆหรอทุกคน ขอปั่นๆได้ไหมคอมเมนต์น่ะขอปั่นๆหน่อย
แบบขับไปขับไปขับไปอ่ะ
โอ้ยนี่ดึกแล้วนะทุกคนไม่นอนอีกหรอ
อ่าใช่
สติ๊กเกอร์คือแบบน่ารักมากใช่ ดีอยากซื้อเนี่ยพวกเราอยากซื้อเองเลย
ใช่อยากซื้อเองเลย
ตอนนี้แฟนคลับอยู่ใช่ปะ แฟนคลับ
เออแล้วก็จะบอกว่ามันเลื่อนเวลานะใช่ไหม
<laughs> อ่า
เป็น 5:30ใครที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ก็สามารถมาได้แล้วเพราะตอนแรกมันดึกใช่ไหมเราก็คิดไว้แล้วแหละว่าแบบเออคนอ่ะที่เขาอยู่ต่างจังหวัดเขานั่งมาอะไรเงี้ยมันดึกเดี๋ยวจะกลับไม่ทันหรือแบบอะไรเงี้ย นี่เราเลื่อนเวลามาละเป็น 5:30
ใช่ ใช่
ใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับตอนนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษแล้ว ที่มันเลื่อนมาเนอะก็ ซื้อบัตรแล้วก็มาดูกันนะครับมาหากันเนาะ มาหากันเยอะ
ถูกต้องเลยครับก็ จากเดิมที่แบบเวลามันอาจจะดึกไปหน่อยอันนี้เราก็เลื่อนแล้วให้ทุกคนได้มา
ๆใช่
ง่ายครับ ใช่คืองานเริ่มประมาณ5:30ครับ
ใช
โช่ว์มาชั่วโมงครึ่งครับผม แล้วเราก็จะมี
ต่างจังหวัดนี่มาได้เลยนั่งรถมานั่งรถกลับชิลครับ
ใช่แต่ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าบัตร VIP นะฮะ เหลือน้อยแล้วเหลืออยู่สองใบ
ใช่บัตร VIP เหลือน้อยมากเพราะว่า
เหลือสองใบ
benefit มันเยอะมากอันนี้ต้องพูดตรงๆ ใช่ไหมเพราะว่าแบบ
ใช่ใช่ใช่
มีหลายอย่างมีทั้งมิวมีดมี
คือแบบ จบงานมีตเราก็ได้ไปเจอกันอีกที่มิวมีตอีกทีหนึ่ง
ใช่ ยังไม่จบที่งานมีเรายังไม่ได้ไปเจอกันอีกตอนนี้ยังเหลืออยู่
เร็วมองทางครับ
มองทางครับมองทาง
พี่ก้าวบอกว่า โอถึงบ้านแล้วบอกด้วยนะ
ได้เลยครับ
ว่าจะถึงแล้ว พร้อมแล้วครับทุกคนพร้อมวอร์มเสียงรอเลยนะเสียงกรี๊ดวอร์มรอเลยนะ บอกได้เลยว่าเรามีเพลงที่พวกเราแต่งให้ทุกคนด้วยนะครับ
ใช่เป็นเซอร์ไพรส์เป็นเซอร์ไพรส์เรียกว่าเป็นเซอร์ไพรส์
ใช่ เอ้ยโดดเรียนแล้วงานนี้
อ่า
เรียนก่อนแล้วค่อยมาทานเลิกเรียน 4 โมงทาน
ทัน 5:30
ใช่
นะครับ
ใช่แล้วครับก็เพลงของพวกเราก็คือพวกเราตั้งใจแต่ง
ใช่
ถ้าเพราะ
เฮ้ยออกนี่ปะเนี่ย
เดี๋ยวชิดซ้ายเดี๋ยวชิดซ้ายใช่
ใช่ปะออกนี่ใช่ไหม
ถึงหรือยังอ่ะถึงแล้วเนาะ
เนาะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมอันนี้แหละ
อันนี้ช้าๆเดี๋ยวระวัง
เดี๋ยวเลี้ยวไม่รอดอีกครั้งที่แล้วเลี้ยวไม่พ้น
เดี๋ยว spoil เก่งที่สุดเร็วขับรถดีๆนะครับ
ดีครับจะถึงแล้วจะถึงแล้ว ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงไม่ไต่นะ
ถึงแล้วนี่ยังไง เร็วที่สุด ทุกคนไม่รู้เหมือนกันว่าขากลับโอจะไลฟ์หรือเปล่าแต่ว่าทุกคนต้องเป็นกำลังใจให้โอด้วยนะ ทุกคนต้องคอยดูทางใช่
กำลังจะขับกลับเหรอ
เผื่อโอขับกลับไม่ถูก นะ
คือ จะถึงแล้วอ่ะยังอยากไลฟ์กับพี่ไต่ต่อเลย
จริงเหรอ
อื้อหือ
ถึงแล้วใช่เราจะถึงแล้วครับ
ไหวไหม
จริงเหรอ VIP เหลือแค่หนึ่งใบเหรอฮะ
เอ้า
เอาแล้วฮะ
เอาแล้ว
ใบสุดท้าย
ต้องรีบจับจองกันหน่อยแล้ว
ใบสุดท้ายแฟนหล่อนะครับใบสุดท้ายแฟนหล่อ ใช่ ตั้งใจขับด้วย เป็นห่วงทั้งสองคนครับ
เนี่ยเดี๋ยวพี่ไต่จะไปแล้วเรียกคนในบ้านพี่ไต่มาดูหน่อยมะ
อยากรู้ จริงเหรอ ใช่เรียกตามมาหน่อยได้ไหมฮะเดี๋ยวจะไม่ค่อยได้ไลฟ์เลย
เรียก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 มาหน่อย ใช่เพราะพี่ไต่อยู่
เนี่ยเดี๋ยวจะไปแล้วนะ
นี่จะถึงแล้วเนี่ย
โอครับ
ครับ
บัตร VIP เหลือใบเดียวนะฮะ
โอ
เดี๋ยวเลี้ยว้ซ้ายนะเดี๋ยว
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ยัง ตรงนี้
โอเค
อยากเห็นจังเลยคนที่ซื้อบัตรใบสุดท้าย อยากเห็นจังเลยฮะแต่จริงๆทุกคนก็อยากเห็นทุกคนที่ซื้อเหมือนกัน อยากเห็นหน้า
ทัน
VIP ทุกคนเลย
ใช
ว่า
่
เสียงรถอะเบาๆรถมันไม่ค่อยดีไงมัน
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยรถผมดี
อ๋อเหรอ
ว่ารถผมได้ไงคันนี้ผมรักนะ
ไม่แบบว่า ดีแต่ว่า
<laughs> คันนี้รักเหมือนลูกเลยนะ
อ๋อเหรอ <laughs> ก็ไม่รู้จะอ้างไงเหมือนกันก็ แต่มันไม่ดังแล้วเสียงรถอะเบาๆแล้วเบาแล้ว
เออใช่คือแบบเสียงมันดังไงแต่ว่าคุณภาพมันจะเปรียบ เนี่ย
ไม่ได้ไปเสียดายโอ้ไม่เป็นไรนะครับ
โอ้งานมางานหน้างานหน้าแต่ถ้าเกิดสมมติเปลี่ยนใจมาได้รีบมายังทันใช่ไหม
ไว้งาน หน้าไว้มานะ ใช่
ถ้าเปลี่ยนใจรีบมายังทัน
ครับ ก็ใช่ก็จะได้มาเจอพวกเราเนาะ
ใช่
เดี๋ยวตรงไปเลยไม่ต้องยูเทิร์นครับ
แล้วยูเทิร์นนะ ไม่อยู่เหรอ
ไปต่อ เสียงโอเคแล้วเสียงรถนึกว่าเสียงจรวด จรวดเลยเหรอ
เครื่องมันดังเฉยๆเครื่องมันดังเฉยๆไม่เร็วครับไม่เร็ว
โหเสียงแรงมาก
เพราะว่า
น้องโอใจเย็นนะลูกชอบเร่งเครื่องโอ้ตะกี้เลยช็อตตะกี้เลย
เพราะว่า <laughs> ชอบเล่นเครื่องเหรอชอบเล่นเครื่องเหรออันนี้ตรงไปเลยนะครับ
เออแล้วเลี้ยวขวาตรงนี้
อ๋อเลี้ยวขวาซอยนี้โอเค
ครับผม
แยกวัดใจ
ใจเย็นก่อนไม่มีอะไร เห็นเลโอขับรถแล้วปวดใจนะทุกคนต้องเป็นกำลังใจให้โอด้วยนะนี่เป็นห่วงนะเนี่ย
แยกวัดใจ
เดี๋ยวไม่ได้อยู่คุมแล้วเนี่ย
เฮ้ย มีขนาดนั้น
อยากไปแต่ติดเรียนหรอติดเรียนกี่โมงอะ เออบอกอาจารย์ได้ป่ะบอกอาจารย์ได้ป่ะ ขอวันหนึ่งได้ไหม <laughs> ขอวันหนึ่งขอวันหนึ่ง แล้วเดี๋ยวจอดตรงไฟสีเหลืองกับพี่กระพริบครับ
อ่า
ขับรถดีๆขับแบบนี้อีกแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคนดูดิทุกคนคิดว่าเราขับรถไม่ดีอีกแล้ว
อ้าวแสดงว่าวันอื่นก็ขับอย่างนี้หรอ
ไม่เราอะขับปกติ
เนี่ย เอาละนี่ตัวนี้
ขับดีจะตาย
โอเคครับ นี่แหละ
มา
โอเคพี่ไต่ฟาดเลย
อุ้ย
นี่
มันไม่แรงมันไม่เร็วเร็วเหรอเร็วเหรอฮะ
นี่ฟาดที เร็ว
เร็วเหรอ
เร็ว
ไม่เร็ว
ไม่เร็ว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 หยอกหยอก
ไม่เร็วก็พอดีพอดีเนาะถึงบ้าน
ถึงแล้ว ใช้เวลากี่นาที
ส่งปลอดภัยไหมเนี่ยเอ้ยรอยขีดข่วนอะไรไหมเนี่ยเอ้ยไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มีเลย
โอเคถือว่าทำภารกิจสำเร็จนะครับ ซีรีส์ไปส่งพี่ไต่
สุดยอด กลับมาดีๆนะครับ
กลับบ้านอ๋อพูดอ๋อโอเคโอเคขอบคุณครับ <laughs> โอเค
อย่าลืมทุกคนอย่าลืมเป็นกำลังใจให้โอด้วยนะ
บ๊ายบาย ใช่ให้แคปหน่อยนะก่อนไปไหนๆมาไลฟ์ด้วยกันแล้ววันนี้มาส่ง อีกอันหนึ่ง ไป กลับบ้าน
บ๊ายบาย
ลงไปนอนได้แล้วพักผ่อนครับ
บ๊ายบายนะครับพักผ่อนนะฮะ
บ๊ายบาย ไปพักผ่อน
บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ครับทุกคนก็ตอนนี้ก็ ทำภารกิจของเราสำเร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวว่าจะปิดไลฟ์แล้วขับรถกลับบ้านดีกว่าเนาะเพื่อความปลอดภัยทุกคนจะได้ไม่ต้องเสียวกันด้วย โอเคไหมครับ เนาะก็ตอนนี้ก็ดึกแล้วเดี๋ยวกลับบ้านไปก็คงอาบน้ำแล้วก็นอนแล้วครับส่วนทุกคนก็ไปนอนด้วยนะดึกแล้ว นอนดึกอะ สุขภาพจะไม่ดีนะครับ ที่พูดนี่เป็นห่วงนะเนี่ย ถ้าไม่เป็นห่วงจะไม่พูดเลย เดี๋ยวว่าจะปิดไลฟ์แล้วนะออกรถละ ไปละเจอกันครับ บ๊ายบาย